อันนี้ใครทำคะ ใครทำ อันนี้ใครทำคะ ใครทำ ใครทำ Lotto แม็กกี้แม็กกี้ทำไมต้องทำน้อง ใครทำ ขอมือด้วย ขอมือด้วยค่ะ พี่แม็กกี้ทำไมต้องกัดน้อง ฮะทำไมต้องทำน้อง ทำไมต้องทำน้อง ทำไมหมาต้องทำน้อง น้องทำอะไร น้องทำอะไรพี่กี น้องทำอะไรคะ ไม่ทำน้องนะ อย่ากัดน้อง อย่าข่วนน้อง ทำไมต้องขู่น้องด้วยเมื่อกี้ ดูสิหน้าน้องเป็นแผลเนี่ย ดูสิ ขอโทษน้องเลย ขอโทษเลย ขอโทษน้องเลย ขอโทษน้องเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องมามองหน้าแบบ นี้ ขอโทษน้อง ขอโทษน้อง ขอโทษน้องเลย ขอโทษน้อง ขอโทษน้องเลย ห้ามทำห้ามแกล้งกันนะ สองคนรักกันนะ โอเคไหม น้องขอโทษพี่แม็กกี้ด้วยนะครับ ขอโทษเลยครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ รักกันนี่รักกัน รักกัน อ๋อ รักกัน โอ้ รักกัน พี่แม็กกี้น้องขอโทษแล้ว เมื่อกี้น้องทำอะไรเนาะ